การปลูกฝังพฤติกรรมที่ถูกต้องในการบริโภคอาหารตั้งแต่เด็ก เป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีในอนาคต โรงเรียนบ้านไร่พรุ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง คือหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบของโครงการสร้างโรงเรียนประถมศึกษาต้นแบบในการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหาร อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง โดยสสสเป็นภาคีหลักในการร่วมสร้างสุขภาพ
จาก ปัญหาสุขภาพของคนในจังหวัดตรังนะครับ เพราะว่า คนในจังหวัดตรังเนี่ยจะป่วยด้วยโรคที่ไม่ติดต่อ เป็นอัตราที่สูงมาก ผมก็คิดทำโครงการนะครับว่าจะต้องทำในเด็กและต้องทำในเด็กเล็ก เพราะว่าการ การปลูกฝังตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะทำให้เขามีพฤติกรรมติดตัวไปจนถึงผู้ใหญ่ แล้วก็จะส่งผลให้ที่บ้านเองเนี่ยชุมชนเนี่ยก็จะได้สร้างสุขภาวะ ที่ดีขึ้นด้วยนะ
โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็ง ล้วนมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกต้อง โครงการนี้จึงมีวัตถุประสงค์ในการสร้างโรงเรียนประถมศึกษาต้นแบบ สี่ โรงเรียน ก่อนขยายไปสู่โรงเรียนอื่นๆในชุมชน
ทางเรียนเห็นว่าเรื่องของสุขภาพอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ทำยังไงให้ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนอยากมาโรงเรียน โรงเรียนเนี่ย เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่มีโอกาสดีมากที่ทางโรงเรียนมีมีครูที่เขาเขาจบทางด้านเกษตรมา เขามีความรู้ด้านเกษตรเนี่ย เขาสามารถจะให้ความรู้กับนักเรียนแล้วก็สามารถจะผลิต พืชผักทางด้านการเกษตรเพื่อป้อนอาหารกลางวันได้
และวันนี้ครูก็จะพานักเรียนนะครับไปดูที่แปลงเกษตรของเรานะครับ แล้วก็จะไปดูเรื่องของการเตรียมดินนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการปลูกผัก
ความภาคภูมิใจเกิดขึ้นเมื่อผักปลอดสารพิษของเด็กๆ กลายเป็นอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆภายในโรงเรียน และผลผลิตทางการเกษตรบางส่วน ยังสามารถสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่พรุ การติดตามประเมินผลเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียน และโครงการสร้างโรงเรียนประถมศึกษาต้นแบบในการดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหาร อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง กระทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความสำเร็จสูงสุดในการปลูกฝังพฤติกรรมการบริโภคที่ถูกหลักโภชนาการ
ผมก็จะเข้ามาเป็นระยะระยะในการประเมินความรู้ของเด็กนักเรียนประเมินพฤติกรรม กระบวนการในการทำงานตามนโยบายที่โรงเรียนสร้างไว้เองครับเพราะว่าตามโครงการเนี่ยคือโรงเรียนจะต้องสร้างนโยบายขึ้นมาเองนะครับถ้าเกิดโรงเรียนหรือว่าพื้นที่กำหนดนโยบายขึ้นมาเองเนี่ย คือหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยคือมันเป็นไปได้อยู่แล้วในทางปฏิบัติ ครับแล้วก็เป็นผลดีต่อพื้นที่ด้วย
ความมุ่งมั่นในการสร้างเด็กให้มีสุขภาพดีของทุกฝ่าย ส่งผลให้นักเรียนเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารไปสู่ทิศทางที่เหมาะสม โดยเฉพาะนโยบายการคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารของโรงเรียน มีส่วนช่วยปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพจากการบริโภคอาหารมากขึ้น รวมทั้งยังสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์กับตนเอง ผู้ปกครอง คนใกล้ชิด และชุมชนต่อไป
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ